จี่พริก ซอยหอมแดง หมกห่า
หมกห่า
กระเทียม ไปล้างก่อนนะ ก่อยมาตำ
เสร็จแล้ว
เทียมล้างเสร็จแล้วก็ตำได้
ตำเข้าไป
เพราะว่ามันจะมีเชื้อราเนาะ กับฝุ่น
เฮาไปก็เตรียมตากโคก
แม่ใส่
แม่มาใส่ ใส่พริกเข้าไป พริกตี้เฮาจี่แล้วนะ จี่กะลอกไอ้เปียกดำๆ ออก
อย่าลืมเจาะรูระบายอากาศให้เขาด้วยนะคะ เวลาปิ้งเนาะ มันก็จะมีควันออกมาแบบนี้ เพราะข้างในมะเขือมันมีน้ำอยู่นะคะ เอาออกมาพักไว้นะคะ มันเย็นก่อนแล้วค่อยแกะนะคะ เดี๋ยวมือพอง ถ้าใครไม่มีเตาย่างแบบนี้ ใช้เป็นอบลมร้อน หรือว่าต้มเอาก็ได้นะคะ ต้มแล้วก็ปอกเปลือกมัน เอาแต่ข้างใน แต่มันจะไม่หอมเหมือนเราย่างเนาะ เราปิ้งแบบนี้ ฮ้อนก่อ
ฮ้อน เป่าตวยก่ะ
ฟางแก่
ฟางแก่
ลอกเสร็จก็ล้างนะจ๊ะ
เหรอ บ้านเขาฮ้องหยัง ซุปบ่ตัน
เขาฮ้องซุปมะเขือ
ซุปน้ำยำก่อ
เอี้ยว ตี้น้องเกยกิ๋นนะปุ้นนะ
ต่อไปแล้วก็จุโบะ จุโบะ ก็โขลก ใส่ผงอร่อย
ใส่ผงนัวนิดหน่อย
นิดหน่อย นี่นิดหน่อย ปลาร้าหมก ใส่ปลาร้าหมกหอม
ถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาว สะระแหน่เนาะ สะระแหน่ก็เอาใส่ตวย แล้วก็
ผักชีลาวของเฮากระตุ้ง
ผักกับหนึ่งส่วน